ค่ะ พบกับเกม Poke Saga นะคะ วันนี้เราอยู่กับชาเมลิออนเอง <coughs> ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมเกี่ยวกับโปเกมอนนะ กดมั่วแล้วกดมั่วแล้ว นี่มันไลจูนี่หว่า นี่มันไลจู อยากรู้ว่าเปลี่ยนคู่หูยังไง เปลี่ยนไม่เป็น ตรงนี้คืออะไร คืออยากให้ ชาเมลิออนอะเปลี่ยนเป็นปิกาจูที่มันตามหลังเรามา แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกคือ เราเก็บเวลให้ตัวชาแมนเดอร์ก่อน แล้วมันก็เริ่มแบบมันก็เริ่มจะอัปเกรดได้ เป็นชาเมลิออนนั่นเอง เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเป็นชาริซาร์ดแล้ว เห็นไหมตัวนั้นแหละ อันนี้มันไม่ได้ ต้องใช้โกโก้ ถ้าถามว่าเรามีพ่อมีแม่ไหม ก็ต้องมีอยู่แล้ว เดี๋ยวหาพ่อหาแม่ให้เจอ นี่ค่ะ คุณแม่ เห็นไหม คุณแม่ ถามว่าเกมนี้เนี่ยเรามีไว้ เพื่ออะไรโปเกมอนมีกี่ตัว อะไรอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูค่ะ
ผมมี6 <coughs> ตอนเอาโวโนไปรวมกับพายรักได้นะ
หกตัวฮะ
ต้องเอาอันนั้นไปรวมกับพายรักได้นะ
คือก็เริ่มเล่นแล้วแหละ แต่ว่าอยากรู้ว่าได้ปิกาจูมายังไง ก็แต่ละตัว ก็พยายามสู้บ่อยๆ
ต้องเล่นติดต่อกัน2 วัน
แล้วก็เล่นแบบ2 วันนะ ไม่ใช่วันหนึ่งเล่นวันหนึ่งไม่เล่น
พี่ต้นประเภทไฟฟ้าทำอะไรประเภทหินไม่ได้เลย <coughs> เห็นนะเบี้ยชูช็อตไฟฟ้าไม่เป็นไรเลย
ใช่ ก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เริ่มจะได้เอง
มันไม่มีผล มีผลแค่ชา
เรามีคู่หูเป็นชาเมลิออนแต่ความจริงอะไอชาเมลิออน
มันไม่มีผลเลยอ่ะไอ้ปิกาชูอ่ะ
ชา เมลิออนโหดมากเลย เราแกล้งมันนะให้มันติด อ้าว
มันทำให้แค่ชา
เฮ้ยเดี๋ยว ดีจังที่เก็บเอาไว้ชาเมลิออน warp ได้ค่ะทุกคน เกมนี้มันก็มีการ warp เหมือนกัน นี่มันไลจูหรือเปล่า นี่ไลจู
อะไรจูนี่วะนี่มันอะไร
เดี๋ยวเราไป
นี่มันอะไรจู โอ้ยเนี่ยโอ้ยกู
battle กันนะคะ
มันไม่พอมันยิงยี่ตู้ไม่จิมิจิมิ นี่ไง ไม่มีผลมีผลแค่ชา
ก็ ไปเริ่มกันเลย คือเราผ่านมาแล้วแต่ว่าอยากเล่นซ้ำๆ
ปิกาชูทำให้มันโจมตีไม่ได้โดยการช็อตไฟฟ้าแค่ครั้งเดียว โตอ่านง่าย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 
ประเภทบิน
อุ้ย อ่ะ จ้ะ ทดสอบกับดัมมี่แล้ว1,600ตุ่มตุ่มตุ่ม
นี่เทพขึ้นแล้ว
ปิกาชูช็อตไฟฟ้าไม่มีผลแค่ชา โดนพายุหิมะทะเลทรายอีกแล้ว
อู้ เทพชาเมลิออนละเทพ
ไปเลยนี่เนี่ย ต่อต้านเงินเหรอจัดไฟฟ้าไม่มีผล
ถ้าเล่นไม่เป็นก็สอบถามเราได้นะคะ
โอ้โหปิกาชู หายเงือบเลยปิกาชู
อยากรู้จริงๆว่าเปลี่ยนคู่หูกันยังไงนะ
แต่ว่าคนอื่นเขาเอาปิกาชูมาเป็นคู่หูได้นะ
ใช่เราเปลี่ยนยังไงอะ
ปิกาชู level up ตลอดเลยปิกาชู ไป มี quest อะไรให้ทำเปล่าน่าสนใจ อ๋อ นี่มัน
นี่มันผลโมโมะหรือเปล่า
จะให้สู้กับโปเกมอนในตำนานนะ
ผลอะไรเนี่ย
ไม่สู้ดีกว่ามันกากโปเกมอนโปเกมอนของกูมันกาก
ต้องเอาเนี้ยมาผสมกับปิกาจู
เดี๋ยวไปหาคนมีโซนัสกัน แต่คนมีโซนัสกลับเมืองแล้วมั้ง มีอะไรครับ <coughs> เวลอัพเลย
ตอนนี้เรามีโปเกมอนอยู่แค่6ตัว อยากให้ปิกาจูสนิท มากๆเลย ค่ะก็ถ้าใครมีอยากถามอะไรก็บอกเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
เอาปิกาชูมาสู้ด้วย ไม่รู้ว่าไฟฟ้าจะชนะกับพืชหรือเปล่า